วิดีโอชุดนี้นะครับจะเป็นการแนะนำวิธีการสแกนงานผ่านตัวอุปกรณ์ที่ชื่อว่า Contex IQ FLEX นะครับ ตัวนี้จะสามารถสแกนแล้วก็ส่งข้อมูลไปยังคลาวด์ที่นิยมใช้กันในปัจจุบันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว box dot com นะครับหรือว่าตัว OneDrive ของ Microsoft แล้วก็ Google Drive ด้วยนะครับของ Google นะครับ อันนี้ที่มันขึ้นหน้าจอสีฟ้าแบบนี้ก็คือเขารอให้เรา config ค่านะครับนะการ config ค่าเนี่ยก็จะไปทำที่ตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ผ่านโปรแกรมที่ชื่อว่า Contex Link นะฮะโอเค งั้นเราไปดาวน์โหลดตัวโปรแกรมตัวนี้กันเลยนะครับ ก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Contex นะครับ เราสามารถใช้คำว่า Contex IQ FLEX เพื่อทำการสืบค้นนะครับอ่าเราก็จะเข้ามาที่เพจของ IQ FLEX นะฮะ เราก็ลงมาที่ตรงซอฟต์แวร์นะครับ ในส่วนของซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่าตัวนี้เลยครับ Link Software นะฮะ มันก็จะพาเราไปที่เพจของตัว Link Software นะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ตัวนี้จะสามารถทำงานกับ สอง รุ่นของ Contex ได้นะครับ เอส ดี วัน เอฟ เอฟ และ IQ FLEX นะครับ จากนั้นเราก็กดปุ่มดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็ใช้เวลาสักครู่ในการดาวน์โหลดนะประมาณไฟล์ประมาณ ห้าสิบห้า เมกนะฮะ ตัว เอส ดี วัน เอฟ เอฟ ก็จะมีจอสัมผัสคล้ายๆกับ IQ FLEX เหมือนกันนะครับ จะทำหน้าที่เป็น Input ข้อมูลนะครับเมื่อดาวน์โหลดมาได้แล้วนะครับ ก็ทำการแตก zip ไฟล์นะครับ เพื่อที่จะทำการติดตั้งซอฟต์แวร์ Contex Link นะฮะโอเคนะครับ จากนั้นเราก็คลิกขวาครับ แล้วก็เลือก Run as Administrator นะครับ เป็นการติดตั้งที่ได้สิทธิ์เต็มที่เครื่องตัวนี้นะครับ ใช้เวลาไม่นานครับ วิสาก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็ก่อนที่เราจะ launch ตัว Contex Link Software นะไปที่ตรง Y System ก่อนนะครับ Y System นะฮะ แล้วก็ทำการเชื่อมกับตัว IQ FLEX ก่อนนะครับ ตอนนี้ตัวตัว Netbook ยังไม่ได้เชื่อมกับตัว IQ FLEX นะครับ ก็จะทำการเชื่อมกับ IQ FLEX นะฮะกด next กด next ไปได้เลยนะครับ ตอนนี้มันกำลังหาตัว Contex IQ FLEX อยู่นะครับอ่าอันนี้จะเห็นว่ามันมันมีขึ้นมาตัวหนึ่งแล้วนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นมาเราสามารถกด advanced นะครับ แล้วก็ใส่ ไอ พี address นะฮะ เข้าไปตรงๆได้เลยครับ อย่างตัวอย่างนี้เราจะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดหนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะฮะ ที่ขึ้นมาสองรายการเมื่อสักครู่นี้คือตัวนี้มันเชื่อมกับ ยู เอส บี อยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับที่ขึ้นเป็น ไอ คิว แล้วก็รหัส Serial เขานี่คือ มันเชื่อมอยู่กับ ยู เอส บี นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราสามารถกำหนดได้ทั้ง ยู เอส บี และตัว ไอ พี address เข้าไปได้นะครับ ถัดมานะก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่านะครับที่ตรงโปรแกรม Contex Link นะฮะ โอเค เราก็เรียกโปรแกรม Contex Link ขึ้นมาได้เลยนะครับ เขาจะมีการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาโฟลเดอร์หนึ่งนะครับ จากนั้นเราก็ กำหนดครับ ไอ พี address ของเครื่อง Contex IQ FLEX มันคืออะไรนะตอนนี้นะครับ ก็ตามภาพครับก็คือ จุดหนึ่งจุดแปดเจ็ดนะครับ จากนั้นก็ใส่ email address นะครับ ตอนนี้ผมใช้ user admin ในการทำงานอยู่นะครับ ก็เลยขึ้นเป็น user administrator นะฮะ โอเค ถัดมานะครับ ก็จะเป็นการสาธิตการกำหนดค่าไปยัง Google Drive ครับ Google Drive ครับ ก็กดที่ไอคอน Google Drive ได้เลยนะครับ มันจะไปเรียกตัวเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมาเพื่อให้เราทำการ ใช้ Gmail account นะครับ เพราะว่า Google Drive ก็คือเป็นของ Google นั่นเองก็ก็จะผูกกับตัว Gmail นะครับ ก็ใส่ไปตามวิสาเขาได้เลยครับ ว่าให้ใส่อีเมลอะไรแล้วก็ ใส่ตัว captcha นะครับ อืม นะครับ มันก็จะมีการให้ยืนยันแบบ สอง ขั้นตอนด้วยนะครับ two factor authentication นะครับผมก็จะเลือกเป็น confirm ผ่านทางโทรศัพท์นะครับ จากนั้นผมก็กลับไปที่ทางอีเมลของเอ่อที่ผมทำการ ทดสอบอยู่ตอนนี้นะครับ ล็อกอินเข้าไปเพื่อที่ทำการ allow นะครับ allow สิทธิ์บางอย่างนะครับ ที่เราทำการ ป้อนเข้าไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ดู check activity นะครับ อ่าแล้วก็บอกว่าเออเมื่อเมื่อสักครู่นี้เป็นฉันเองนะครับที่ที่กำลังทำการล็อกอินอยู่นะครับ จากนั้นก็กด ถัดไปนะครับอ่านี้จะเป็นเรื่องของการอนุญาตนะครับให้ Contex นะครับทำการ สร้าง โฟลเดอร์นะครับเข้าไปที่ตรง Google Drive ของเรานะฮะอ่านี่เป็นการกำหนดค่าเสร็จแล้วนะครับ เห็นว่ามีเครื่องหมายถูกอยู่ตรง ไอคอนของ Google Drive นะฮะ ประมาณนี้ครับการ config ไม่ไม่ไม่ยากครับ ถัดมานะครับจะเป็นเรื่องของการใช้งานนะครับนะเมื่อเรากำหนดค่าเรียบร้อยแล้วไหมครับ มันจะสามารถ กดเข้ามาในเมนูถัดไปได้นะครับ จะไม่ติดหน้าจอสีฟ้าอีกนะครับ สีน้ำเงินนะครับ โอเค ถัดมาแล้วก็กด หน้าต่างนี้จะเป็นเรื่องของการ setting ค่าเบื้องต้นครับตัวตัวอย่างนี้จะเป็นการสแกนแบบ Grayscale นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเรามาดูที่ตรง format ครับ มีให้เลือก สี่ ไฟล์ type นะครับ ทดสอบนี้ก็จะเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ ใช้เป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ทั่วๆไป โอเคครับ ออกจากหน้าเมนูนะครับ แล้วก็ method normal ก็เป็นการสแกนปกติครับ ไม่ได้สแกน book อะไรนะครับ การสแกนแบบ area ก็เลือกเลือกเป็น auto ให้มันทำเป็น auto crop นะครับ นะ อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ เรื่อง quality normal ก็คือ สามร้อย ดี พี ไอ นะครับ เราปรับได้ถึง หกร้อยนะฮะ อันนี้ก็คือเริ่มสแกนงานแล้วครับ สักครู่หนึ่งครับ นี่พอสแกนแล้วนะครับ ไฟล์มันจะถูกส่งมาที่ ตัว พี ซี นะครับ กลับมาที่หน้าจอย้อนมานิดนึงนะครับ จะให้เห็นว่ามันทำงานยังไงนะครับ นะฮะ จะจะไฟล์มันอยู่มาที่มาพักที่ตรงโฟลเดอร์อัปโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัว แอปพลิเคชันตัว Contex Link นี่แหละจะทำการ Authenticate นะครับ แล้วก็ส่งไฟล์ขึ้นไปยัง Google Drive ที่เราผูกเอาไว้นะฮะ จะเห็นว่ามีโฟลเดอร์ตัวหนึ่งชื่อว่า Context Solution ปรากฏขึ้นแล้วและในนั้นก็จะมีไฟล์ พี ดี เอฟ ที่เราเพิ่งสแกนไปเมื่อสักครู่นี้นี่เองนะครับ อันนี้ที่ที่มันเอียงๆคือผมวางเอียงเองนะครับ มันไม่ไม่ได้เป็นไรนะครับ ผมแค่ทดสอบแล้ววางกระดาษ นะ อ่าก็ประมาณนี้ครับ วิธีการใช้งาน Contex Links เพื่อที่จะสแกนงานขึ้นไปยัง Cloud Service ต่างๆ ที่ตัว Contex มีไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ